ต้นเดือนวันที่ 1 กันยายนเป็นประเด็นใหญ่ในวันนี้หลังอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือโทษจำคุก 1 ปีหลังจากที่ติดคุกมาแล้ว 10 วันเพื่อให้ใช้ความรู้ความสามารถทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปครับ หลังเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการอภัยลดโทษให้นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตรซึ่งต้องโทษตามคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง 3 คดีรวมโทษจำคุก 8 ปีซึ่งได้รับพระมหากรุณาอภัยลดโทษเหลือโทษจำคุกต่อไปอีก 1 ปีตามกำหนดโทษตามคำพิพากษาเพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชน มีรายงานข่าวจากกระทรวงยุติธรรมเผยว่าหลังได้รับการอภัยลดโทษนักโทษชายทักษิณยังต้องถูกควบคุมตัวต่อไปเนื่องจากคุณสมบัติการพักการลงโทษตามหลักเกณฑ์เดิมกำหนดว่าจะต้องรับโทษแล้ว1 ใน 3 หรือ 3 เดือน โดยสามารถควบคุมตัวในโรงพยาบาลตำรวจได้ ทั้งนี้กรณีส่งตัวผู้ต้องขังไปพักรักษาที่โรงพยาบาลภายนอกกำหนดเกณฑ์เอาไว้คือ 30 วันเป็นอำนาจพิจารณาของผู้บัญชาการเรือนจำ 60 ถึง 120 วันเป็นอำนาจพิจารณาของอธิบดีกรมราชทัณฑ์และเกิน 120 วันเป็นอำนาจการพิจารณาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ด้านสำนักข่าวต่างประเทศหลายสำนักนะครับรายงานข่าวระบุว่าโอกาสที่นายทักษิณจะเข้าไปรับโทษในเรือนจำขณะนี้ต่ำมากครับและเชื่อว่าเขาได้ทำข้อตกลงกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมและกลุ่มอำนาจเก่าเพื่อแลกกับการได้กลับไทยลดโทษความผิดและได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้ว มาดูไทม์ไลน์กันบ้างครับหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรเดินทางกลับถึงไทยเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมก็ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำแต่ว่าในคืนวันเดียวกันนั้น คืนกลางดึกนะครับเข้าวันที่ 23 สิงหานายทักษิณป่วยหนักครับถูกเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจและพอวันที่ 31 สิงหาคมเมื่อวานนี้นะครับนายวิษณุเครืองามรองนายกยอมรับว่าหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณชินวัตรมาถึงมือแล้วและภายในวันเดียวกันก็คือ 31 สิงหาคมก็มีประกาศในราชกิจจาลดโทษนายทักษิณให้เหลือโทษจำคุก 1 ปี ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลา 9 วันหลังจากที่กลับไทยครับ